ใครที่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องถอนค่านายหน้าไม่ได้ ให้คุณฟังคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณลอยรีวิวนะคะ ที่ให้ครูนอร่าช่วยให้คำแนะนำช่องให้หน่อย เพราะว่าพอครูนอร่าเข้าไปดูช่องแล้วนะคะ พบว่ามีหลายๆคนเลยนะคะ ที่ทำช่องในลักษณะนี้คือไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปด้วยตนเอง อาจจะเนื่องมาจากว่าเคยเห็นคลิปที่เขาสอนว่าทำแบบนี้แล้วมันได้ผลแล้วมันสร้างยอดขายได้ แล้วมันไวรัลด้วยซึ่งเมื่อก่อนนะมันได้แต่ปัจจุบันนี้คือที่ครูนอร่าอัดตอนนี้ก็คือวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ ปัจจุบันไม่ให้ทำและที่สำคัญคือช่องของคุณจะโดนข้อหาละเมิด ผลกระทบที่คุณจะได้รับนั่นก็คือ 1. คุณจะถอนค่าคอมไม่ได้เลย ไม่สามารถยื่นคำร้องขออุทธรณ์ใด ๆ ได้เลยนะคะ 2 นะคะ คุณจะไม่สามารถเปิดช่องใหม่ได้เลย ถ้าหากว่ามันบล็อกเครื่องของคุณไปแล้วและถ้าหากว่าตอนนี้ใครทำอยู่ในลักษณะนี้แล้ว AI ยังจับไม่ได้ครูนอร่าแนะนำให้ ปิดช่องนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ถ้า AI มันมาตรวจจับเจอแล้วแบบมันบล็อกเครื่องคุณนึกออกไหมดังนั้นให้คุณปิดช่องนี้ไปเลย แล้วเปิดช่อง TikTok ใหม่ แล้วผลิตคอนเทนต์ด้วยการถ่ายคลิปด้วยตนเองนะคะ ส่วนใครไม่รู้วิธีการตัดต่อคลิป อยากจะถ่ายเองแต่ไม่รู้จะตัดต่อยังไง ตอนนี้ครูนอร่ามี TikTok Series ซึ่งเปิดสอนไว้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการตัดต่อคลิปขั้นพื้นฐานนะคะ คุณต้องเรียนรู้ก่อนว่าปุ่มของแอป CapCut เนี่ยมันใช้อะไรอย่างไรได้บ้างนะคะ หลังจากนั้นครูนอร่าแนะนำให้ไปเรียนต่อกันที่คอร์สไม่ต้องออกกล้องก็ขายของได้ใน 1 นาที ส่วนใครมีคำถามใดเพิ่มเติม อยากจะปรึกษาครูนอร่าส่วนตัวทักไปจองคิวปรึกษาฟรีได้ที่ Line @krunorah ค่ะ